รายการนี้ผู้ดีห้ามดู ใครชอบก็กดไลค์ใครไม่ชอบมึงออกไปสัตว์ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับและนี่ก็คือรายการใน Xcrosz Gaming นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Resident Evil 5 นะครับผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานกันเลยทีเดียวไอ้เชี่ยเอ้ยอะไรกับกูวะฮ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 ะยังไงวะ นะครับก็ เล่นยังไงวะลืมไปหมดละ ไปอยู่กับ Resident Evil สี่ นานเหลือเกินนะครับก็เออกลับมาเล่นเกมนี้กันบ้าง นะครับเพราะว่าเออเราจะได้ไม่ลืมเรื่อง เฮ้ยมึงยังไงวะ โอเคผมมารอบนี้ก็ใช้ใช้เมาส์เล่นแล้วนะ นี่ไง เฮ้ยเช่นนี้จะฟาดกูนะครับสำหรับ Resident Evil 5 ผมก็เคย co-op เล่นกับโฮคาเซโบไปแล้วแต่วันนี้เรามาเดี่ยวในโหมด Mercenaries นะครับหรือว่าที่แปลเป็นภาษาไทยก็คือทหารรับจ้างนั่นเอง นะครับ item เออมีปืนพกปืนพกอีควิดดิซัดเอ้ยเหี้ยแม่งมาแล้วกูจะหยิบปืนพ่อมึงตายอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู no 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 อะไรล่ะโอเคนะครับมีเวลาทั้งหมดห้าสิบแปดวิ เราก็ต้องหานาฬิกาเพื่อไปทุบด้วยคว้างขวดเหรอวะฮะยังไงวะป้าฮะ โอเค ถามว่ามาเล่นเกมนี้ทำไมนะครับก็พอดีมี trailer ใหม่ออกมาแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ไผ่แฟร์โฟเซนนะครับที่ทำเอ่อเอฟเฟกต์เขาเรียกว่าอะไรนะ เอฟเฟกต์ดีๆออกมาให้เราได้ใช้นะครับ เออมี spacebar นี่ว่ะไม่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 เคยใช้คีย์บอร์ดเล่นนะครับต้องขออภัยด้วยนาฬิกาเย้วู้ฮู้นาฬิกา ถีบมากโอเคระบวกสามสิบวินะครับในโหมด Mercenary เราก็มีเวลาจำกัดด้วยนะครับในการเล่นเราก็เอ่อต้องหาด้วยต้องหานาฬิกาทรายมาทุบ โอเค ตัวละครก็ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรกันมากมายนะครับกระสุนปืนกลก็เยอะอยู่โอเคเรา drop item ไปเรื่อย บึ้มไปก่อนเอ้าเฮีย โหแต่แต่แต่เลือดมันเยอะดีนะเลือดเลือดมันเยอะดีเลือดมันเยอะเฮ้ยมึงยังไงวะฮะยังไงวะยังไงวะยังไงวะฮะยังไงวะ ต่อยต่อยนี่ถีบไปก่อนรอบหนึ่งโอเคเชวาอาโรมาวู้ฮู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชียนี่แม่งจากไหนวะ ไม่ได้แดกหรอกครับ แบ่ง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  หลบแล้ว ไม่ได้แดกหรอกตัวข้ามไปจำเออทางซ้ายดิ ไอ้แม่งตามมาแล้วไอ้สัสมองตายมองตายเหรอ ยังไงวะ โดดลงโดดลงล่างโดดลงล่างโอเคมีเวลาอีกสองนาที ผมก็จะขอเอ่อ ทำคลิปนี้สั้นๆนะครับขอไม่ทำอะไรมากเพราะว่าจะเอา trailer ใหม่มาโชว์กันนะ แบงแบงแบงมาแบงมาแบงมาแบงแบง แบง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  วู้ฮู้ไม่ได้แดกหรอกครับวายพวกกากโอเค มีเวลาเหลืออีกกี่นาทีเนี่ยโอเคหนึ่งนาทีกว่านะครับผมก็ cast ไม่นานหรอกรอบนี้ทำคลิปวิดีโอมาขำๆเฉยๆโอเคหันกลับมาเจวาอโรมาวู้ฮู้แบบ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 นี่แน่ ปกติผมใช้จอยเล่นนะครับแต่ว่าจอยมันชอบทำเสียวนะครับผมก็เลยมา อยู่คีย์บอร์ดนะครับมาใช้คีย์บอร์ดปล่อยจอยแม่งไปจอยแม่งชอบพาเสียว เออแต่ใช้คีย์บอร์ดมันก็เออสนุกไปอีกแบบเนาะ ก็สนุกดีนะครับ แต่ถามว่าชอบเลเซอร์มากกว่าไหมก็ใช่ชอบเลเซอร์มากกว่ามากมากกว่าเป้าเล็ง นะครับโอเคเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับในการ cast ครั้งนี้ ไม่แดกหรอกพวกมึงเอ้ยเย้ อะไรอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ยชิ้นนี้แม่งยังไม่ตายไอ้สัสมึงยังไงวะฮะ เอามีดฟันไปก่อนมีดฟันไปก่อนเฮ้ยมึงยังไงวะมึงยังไงวะ ปืนพก เย้ reload เชื่อไม่มีอะไร drop เลยกระสุนมีทั้งหมดสี่สิบนัดครับเหลือเวลาอีกสามสิบวิในการ cast ครั้งนี้ รอบนี้ก็ถือว่าเออมาขำๆแล้วกันนะเดี๋ยวเออวันไหนว่างๆเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจะ มา cast ยาวๆให้ดูกันเพราะว่าผมก็ต้องมีการบ้านทำด้วยนะ เหลือเวลาอีกไม่เยอะครับ เอ็มยังไงวะยิงไม่โดนเลย โอเคหมดเวลาสี่สามสองหนึ่งวู้ฮู้ Mission over นะครับเรามาสรุปสกอร์กันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ อ่าก็ได้กันเท่านี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วก็สำหรับ Resident Evil ห้า เนี่ยนานๆทีจะมาทำนะครับก็ขอให้ทุกคนติดตามซีรีส์ Resident Evil สี่ ที่ผมกำลังทำ Walk Through อยู่ตอนนี้ด้วยนะครับมีอะไรก็ติดตามกันได้ที่เว็บเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็กซ์ ซี จี ที วี นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ